สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีกันลัคนากันนะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมค่ะถึง ยี่สิบสาม กันยายนนะ ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตกและแอนย้ำอีกครั้งสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปของแอนเป็นครั้งแรกนะคะ นี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใครนะ เป็นดวงทั่วไปเป็นพลังงานรวมเป็น general reading ค่ะ มันอาจจะตรงกับคุณมาก ตรงกับคุณน้อย หรือนี่ไม่ใช่เรื่องราวของคุณเลย เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเป็น vice versa เกิดขึ้นได้เช่นกัน รับชมไว้เพื่อเป็น guideline นะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ อย่าลืมนะว่าอยากดูดวงส่วนตัวยัง add ไลน์มาได้เหมือนเดิมนะคะ เปิดมาด้วยไพ่ The World เปิดมาด้วยไพ่สามถ้วย เปิดมาด้วยไพ่เด็กถือดาบ คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางค่ะ หนักไปทางเดินทางท่องเที่ยวกับเพื่อนฝูงนะคะ เดินทางท่องเที่ยวกับเพื่อน กับครอบครัว กับคนที่คุณสนิทชิดเชื้อ กับคนที่คุณไว้ใจ มันจะเป็นการเดินทางที่คุณได้ประสบการณ์ใหม่ๆ หรือไปในที่ที่คุณไม่เคยไปมาก่อน ที่เที่ยวตรงนี้อาจจะเป็นที่เที่ยวที่คุณไม่เคยไป หรือว่าอาจจะเคยไปคนเดียวแต่ยังไม่เคยไปกับครอบครัวอะไรแบบนี้เป็น feel แบบครั้งแรกอะนะคะ แล้วก็จะเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างที่จะ happy พอสมควรนะ เป็นการเดินทางในแบบที่บางคนเนี่ยไม่ได้ plan ล่วงหน้าด้วยนะ อยู่ดีเพื่อนชวนปุ๊บไปเลยทัวร์ไฟไหม้อะนะคะ มาถึงปุ๊บ เอ้ย ไปไหมอาทิตย์หน้าอย่างเงี้ย เก็บกระเป๋าไปกับเขาเลย หรืออยู่ดีคุณพ่อคุณแม่หรือ เอ่อ พี่น้องมาบอก เฮ้ย เนี่ย เดี๋ยวอีกสองวันสามวันลางานทันไหม เดี๋ยวจะอยากจะไปนั่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแบบ เป็นอย่างนั้นนะคะ คล้ายๆทัวร์ไฟไหม้ แต่ทีนี้เนี่ยแอนมองว่าการไปในครั้งนี้เนี่ย เดี๋ยวดูซิว่ามันจะเป็นอย่างที่แอนคิดหรือเปล่าว่ามัน มันจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น ขอดูหน่อยค่ะว่าการเดินทางในครั้งนี้มันจะ <coughs> คุณจะได้พบกับใคร อืม เป็นคนที่อายุน้อยกว่านะ จริงด้วย การเดินทางท่องเที่ยวครั้งนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในแบบที่ต่างจังหวัด อำเภอหรือว่าประเทศนะ แอนมองว่าคุณจะได้พบคนคนหนึ่ง คนคนนี้เนี่ยนะคะ เขาอาจจะมาในรูปแบบของ เอ่อ เป็นคนรู้จักของเพื่อนเรา หรือว่าคือเขาไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่ว่าไม่ใช่คนที่เราสนิท อาจจะเป็นคนที่เราได้บังเอิญ เอ้ย ไปเที่ยวกับเพื่อน แล้วแบบ เฮ้ย เพื่อนของเพื่อนอยู่แถวนั้นพอดี แล้วเพื่อนชวน เพื่อนของเราชวนเขามาแบบเนี้ย ก็เป็นได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นไกด์ หรือว่าเป็นคนนำเที่ยว หรือว่าเป็นคนในท้องถิ่นที่คุณไปอะนะคะ แต่คนคนนี้ลักษณะเด่นคือเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ อย่างที่บอกว่าก็ไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่ว่าก็ไม่ใช่คนที่เราสนิท คุณอาจจะเคยเห็นคนคนนี้มาแล้ว หรืออาจจะไม่เคยเห็น แต่ว่าเขารู้จักกับใครสักคนหนึ่งในวงที่คุณไปด้วยนะคะ ไม่ใช่คนที่คุณจะแบบ ไม่อยากคุยปฏิเสธตัดรอนได้อะ คือจำเป็นที่จะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเขานะคะ ทีนี้ถ้าเจอกันแล้วจะเป็นยังไงกับคนคนนี้ โอ้ มันเป็นเรื่องของความคิดที่มันไป ไปแบบ อืม คือ แอนมองว่ามันไปมัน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 มีการใช้คำว่าอะไรอะ fall in love คือมันมีการตกหลุมรัก มันมีการประทับใจกันและกัน แต่ทีนี้เนี่ย คุณน่ะจะพยายามห้ามตัวเอง คุณจะพยายามห้ามตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าไม่ไม่ อันนี้มันเจอกันแป๊บเดียว อันนี้มันคือเอาแน่เอานอนไม่ได้ แล้วเดี๋ยวพอเรากลับไปหลังจากนี้แล้วมันจะเป็นยังไงต่อมันไม่ได้ มันไปต่อไม่ได้ อยู่แบบนี้ทุกวันนี้ก็ดีแล้ว อะไรแบบเนี้ยนะคะ ความคิดของคุณนะคะ มันจะพยายามห้าม พยายามต้านตัวคุณเองนะคะ ว่าไม่เอาหรอก ไม่เอาหรอก ไม่เอาหรอกแบบนี้นะคะ ทั้งทั้งที่ <coughs> ขออภัยค่ะ ทั้งทั้งที่ใจคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่าคนนี้โอ้โห ทำไมเขาดึงดูด ทำไมเขาใช่จังเลย ทำไมเราชอบคนนี้จังเลย แต่คุณจะไม่กล้าที่จะเริ่มต้น หรือไม่กล้าที่จะสานความสัมพันธ์นะคะ แล้วคนคนนั้นล่ะ คนคนนั้นเขารู้สึกยังไง จะทำยังไงกับเราต่อไป โอ้ เขาเองก็คิดมากไม่ต่างจากคุณเลยนะ เขาเองก็รู้สึกว่ามันไม่ มันไม่คู่ควร โอ๊ย เขารู้สึกว่าตัวเขาอ่ะไม่ได้คู่ควรกับคุณเลย ตัวเขาอ่ะต่างกับคุณมาก แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่มีทางเป็นไปได้ ต่างคนต่างรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเหรอ เขารู้สึกว่าคุณน่ะคือคนที่ใช่มากๆเลย เป็นคนที่แบบใช่สำหรับเขามากๆ แล้วก็แบบยังไงอะ คือ แต่อย่างที่บอกแหละนะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่เหมาะสมอะ เขาไม่คู่ควรกับคุณ คุณดู คุณดูดีเกินไป โปรไฟล์ดีเกินไป หน้าตาดีเกินไป ฐานะดีเกินไปอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันก็เป็นไปไม่ได้ ถามว่าทำยังไง เขาจะทำยังไง แอนมองว่าเขาจะพยายามห้ามใจตัวเองเหมือนกับคุณ โอ้แอนดู เป็นความรักในแบบที่ต่างคนต่างห้ามใจตัวเอง ต่างคนต่างรู้สึกว่าเจอกันแล้วเนี่ย แล้วมันเป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้เนี่ยอยากรู้เหลือเกินว่ามันจะยังไงต่อไปเนี่ย มีคำแนะนำอะไรให้ไหมคะโอ้ มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตนะ แอนว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา สิ่งที่ดูเหมือนห่างไกลจะไปได้ สิ่งที่ดูเหมือนห่างไกลและไปไม่ถึงวันหนึ่งมันจะไปได้ค่ะ แอนมองว่าจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงนะคะ แต่จะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ช่วยนะคะ เขาจะสังเกตเห็นแหละ เหมือนกับเขาสังเกตเห็นเรื่องราวของคุณสองคนน่ะนะคะ หรือว่าเขาอาจจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ย เหมาะกันนะหรือเอ้ยดูแบบดูเหมือนมีใจให้กันหรือเปล่าดูแอบชอบกันแต่ว่าทำไมต่างคนต่างดูไม่กล้าอย่างเงี้ยและผู้หญิงคนนี้นะคะผู้หญิงที่ไปในกลุ่มของคุณอาจจะเป็นเพื่อนคุณแม่คุณป้าคุณญาติพี่น้องคุณอย่างเงี้ยน้องสาวก็ได้พี่สาวก็ได้เพื่อนสาวอย่างเงี้ยนะคะได้หมดนะคะว่าเอ้ยคนคนนี้ คนที่เป็นผู้หญิงหรือมีลักษณะเป็นผู้หญิงอะนะคะเขาจะเป็นคนที่ช่วยนำทางหรือว่าช่วยช่วยทำให้คุณสองคนน่ะได้สานความสัมพันธ์อย่างเช่นแอบให้เบอร์คุณไว้กับคนนั้นหรือแอบให้เบอร์คนนั้นไว้กับคุณหรือว่าอ่าแนะนัดแนะแอบนัดแนะกันทีหลังวางแผนกันทีหลังให้คุณกับเขาได้ติดต่อกันอีกนะคะโอเคชาวราศีกันย์อย่าลืมว่านี่ก็ไม่ใช่ดวงส่วนตัวอยู่ดีแหละเป็นดวงทั่วไปแล้วเดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ